สวัสดีตอนบ่ายครับ อาตี๋เกียวมาแล้ว สวัสดีครับ FC
แต่ว่ามองข้างหน้าคือยังไงแน่มาไหนคือยังคือกันอยู่
เช้านี้ให้นมแล้วจ้า
เอื้อยกับน้องเนาะนี่ไง ที่แม่ปั๊มมา
อันนี้นมแม่เหรอเป็นสีแล้วนะ
ใช่
เป็นสีธรรมชาติละ
เริ่มจางลงแล้ว อืม เริ่มจางลงแล้ว
เพราะว่าขนมใหม่มันจะเป็นสีแบบเหลืองๆขนมแบบเรื่อยๆเป็นนมลูก
ดีที่ผมได้กินนมเหลืองๆนะลูกเนาะอืม นมเหลืองๆ วันนี้คุณแม่ก็จะปั๊มนมถี่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็จะแบบ
ยิ้มยิ้มยิ้มเมื่อกี้นี้ยิ้ม
ให้มันมีสต็อกนมไว้เผื่อคุณแม่ออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
ปากคือยังงมนะ
หืม
นมมันอยู่ปากมัน
เด็กหน่อยมันก็เป็นสีแหละในตาก็เป็นสี
หรือว่ามันหลอก
แม่นเห็น
หลอกหรือนม
มันก็สิลอกออกเรื่อยๆ
อืม
อืมมันก็สิลอกก็สิ
แอะแอะปากแหลมปากแหลม
ปากเหลี่ยมคือพอมันน่ะ พี่นาริตายังไม่ตื่นค่ะ
หน้าสดหน้าใสมาก
ก็ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะมาก
บอกเลย
เซรั่มโตเกียว
ที่สุด ที่สุดแบบอืมแบบเลิศมาก
คุณนะเพราะเซรั่มโตเกียวไงคะ แล้วก็โลชั่นโตเกียว
นี่ไง
ถ้าเซรั่มเดี๋ยวถ้าโลชั่นโป๊หนาด้วยค่ะ
นี่ไง นี่ไงเจ้าของแบรนด์อยู่นี่ไง
นี่ไงเห็นไหม เห็นไหมเขาเป็นเจ้าของแบรนด์โลชั่น เซรั่มเขาก็ผิวดีเห็นไหม
อืม
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
ผิวเกลี้ยงเด้อเสียงกันนิดหน่อยพี่น้อง
อืมนั่นน่ะพี่สบไหม
อุ้ยยังไม่อยากดูนะ
พี่แม่น้องไก่
ยังไม่อยากดูนะทุกคนเขาไปงานจะมองหลักซุปหนึ่ง
คนแรก
นักร้อง
เมื่อได้บอกตอมอยู่ว่าให้ตอมผ้าน้ำตาลไปเดี๋ยวยิ้มแล้ว ยิ้มข้างหนึ่งแต่อย่ามายิ้มแบบร้ายๆนะอืมหอมละมุน หอมละมุนค่ะอืมอืมหอมละมุนครับผมนั่นนะโอ้ย
มีแต่หลับพี่ทางลูกให้พี่แต่หลับบ่หายไปไหนเด้ มีแต่หลับอย่างเดียว
อืม
ทับตื่นมากินนม
เอ้าเมื่อตามมงมงเล่นพอว่าผมรับบ่
ใครมีแต่นอน ขี้เศร้าอะใครอะผู้ใดอะ
แน่แน่รับอีกแล้ว
รับตลอด
ไปหาคนรอขี่แตกไปแล้วสองหลอดตั้งแต่ตื่นมานี่
อืม
ตั้งแต่ตั้งแต่เช้านะคะ จนถึงณบัดนี้นะคะ จะเที่ยงแล้วโอ้เร็วเนาะขึ้นห้องนอนดึก
ตีสอง
FC รอชมคลิปผมแล้วครับ เนี่ย
พ่อนอนตีสองเมื่อคืนเนี่ย
เนี่ยนอนตีสามตี
อุ๊ยอุ๊ยไม่ใช่บันเนี่ยไม่ยังบันนี้
เอ้า อืม
ไม่ยัง
เจ้าของห้องบ่
เบิ่งมึง
อืม
เอาเอาเฮ็ดไป
พี่วันทองห้อง
บ่น่าเหมือนห้องห้องตดนะ
อืม
ท้องห้องกับตดมันคล้ายกัน
รับแล้ว
ยังมาหายใจแห้งเหื่อยเลยล่ะเด้อนี่มันโกนหน่อยทำไมเนี่ย
คิ้วสวยนะพ่อ ไม่ต้องเขียนหรอกนะ
มันเขียนดอกมันสวยแล้ว
อืม
คิ้วงามละคิ้วผู้ชายมันก็ประมาณนี้ละ
เป็นตะดกเนาะ
ดก
เอ๊ะตาออกมาสิบ่บ่มีคิ้วเด้จำได้บ่
หัวก็เป็นยังสี่
บ่มีคิ้วแล้วก็บ่มีผม
ผมก็เป็นยังสี่ อันนี้อหย่างผมแหลมมากพี่
อืม
เกิดหมู่บ้าน
จังหน่อยผมยาวก็สิได้ตัดผมประมาณผู้ชายผมยาวออกแล้วก็ต้องได้ตัด
ตาแต่บโกนเด้อ
ไม่โกน แต่หมายถึงว่าตัดให้มันเป็นทรงหล่อๆนะ
โกนผมไฟอหย่างพี่น้องรับบ่ได้ตะกี้ตะกี้สิมาโกนผมไฟตายานผมมางามว่าซั่นสมมุติผมผมไม่ตาแบบงามเลย
เพิ่นว่าสิมาตู้เขาเป็นผู้หญิงสิมาตัดหัวโล้นจั่งใด <laughs> เพื่อนฟินแลนด์บ่ให้ตัด
ผู้ใดตึ
พ่อพ่อมด เอ๊ะต้องรื้อออกแล้วก็
บ้านที่มันหมดหลาย
มดดำอะ
อืมมันเป็นดินอยู่ข้างใต้ไหมเอาดินใส่ไหม
อืม
แล้วเป็นหู้อะจะเอาอัดนะซิลิโคนมาอัดไปนะ
มดเยอะมาก
มดกับมดดำเลยนะ
คุณเรื่องอะไร
อืมเป็นหนังสันโลกคิ้วขมวดให้ยังวะเนี่ยคือขมวดคิ้วหล่อแน่นอนเลยอะ
ขึ้นไหม
หาช่องไว้เลยนะสังกัดอะ
รอกว่าเธอ ตอนเด็กๆเธอไม่ได้หน้าเหมือนโตเกียวนะ
หน้าเหมือนเนตะ
เธอหน้าเหมือนนาริตะ
แต่ว่าเนตะหน้าตาดีนะ
หน้าตาดีไง แต่แค่ไม่มีดั้งเฉย
ค่ะจะจะเห็นรถเธอตอนเบบีเด้
ผู้ให้
มันอยู่ใส่คือบ่เคยออกมาเผยคนเมืองเลย
ฉันบ่ค่อยมี ฉันก็คนบ้านนอกเนาะ ฉันบ่ได้ในเมืองคือเธอเพิ่นสิได้ถ่ายรูปบักหลาย
โอ้ยอย่าว่าเถอะเธอแห่งหลายรูปเพิ่นยืนอยู่หน้าบ้านใส่ชุดดำมายงดำมาเยอะ
โอ้ยฉันก็เกิดก่อนเธอตั้งมาสิบสองปีพุ่น
สิบสองปีมันก็ถือว่ามีรูปด้วยกัน
ก็มีอยู่แต่มันมันบ่ได้
บ้านนอกอีหยังก็สิมีรูปทุกจุดทุกช็อตทุกช็อตเลยเธอกับเธอนะ
อันใดหมายถึงว่าตอนน้อยๆน่ะเบบีน่ะมันบ่ค่อยมี
เดบีมันตอนนั้นมันก็ลำบากดี
บ่ค่อยมีเนาะถ่ายก็ต้องมีผู้อั่นมีกล้องมาถ่ายให้แล้วก็เอาฟิล์มไปล้างพู้นแหล้วเนาะ <laughs> หมดหลายหลาย
อืม
อืมจนสิเที่ยงแล้วบ่ทันตื่นอยู่ กวนมันแหน่ <laughs> มันเต้นม่วนหลาย ขึ้นแต่ช่วงไลฟ์สดเปิด แม่บ่ขึ้นเด้อุ๊ยเฮ็ดปากหยังจั่งซั้นลูกแอะแอะแอะละอื
โอเค
ม ครับผม อืม โอเคครับผม ถุงมือคนละสีหาบ่เจอนั่งเต็มคือ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ